เรื่องผีผี เรื่องสางกลางไพร ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ สิบเอ็ด ตอน นางไม้ ไอ้จัน เอ็งนี่ปากไม่เป็นมงคลสิเลย เดี๋ยวเธอมึง ข้ายิ่งปอดปอดอยู่ด้วย กลางวันคงไม่มีอะไรหรอกน่า ไปกันเถอะ พรานบัว ให้กำลังใจทุกคนด้วยความมั่นใจเต็มที่ ว่าจะไม่มีเหตุการณ์ระทึกขวัญเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แล้วขยับถอยห่างออกมา กระทั่งเดินปิดท้ายขบวน ส่วนพรานบุญ เดินลิ่วนำหน้าไปก่อน รวมทั้งผู้ใหญ่นาคและเขี้ยวแก้ว เดินอยู่ส่วนกลางขบวน การเดินทางเต็มไปด้วยความยากลำบาก เมื่อได้ล่วงล้ำเข้ามาอยู่ในป่าที่ลึกมากกว่าเดิม ฝนก็โปรยปลายลงมาเบาๆ แต่ไม่ถึงกับตกหนัก ทุกคนเอาใบไม้คลุมศีรษะ แล้วเดินด้วยความระมัดระวัง ตลอดทางเดิน เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่น้อยที่เบียดเสียดลำต้นให้สูงชะลูดขึ้นไป แต่ละต้นมีใบที่ดกหนา บดบังแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ จนไม่อาจสาดส่องลงมากระทบกับพื้นได้เลย พื้นเบื้องล่างเต็มไปด้วยใบไม้แห้งๆ ทับถมกันจนหนาเตอะ เมื่อก้าวเหยียบลงไป เกิดกลิ่นเหม็นบางอย่างพวยพุ่งขึ้นมา จนต้องยกมือปิดจมูกเอาไว้ แทบไม่เห็นแสงตะวันเลยนะ ลูกบ้านคนหนึ่งพูดเบาๆ พรานบุญได้ยินจึงหันไปยิ้มให้ ป่าแถบนี้มันรกทึบ แสงแดดส่องไม่ค่อยถึงหรอก แต่ก็ดีนะ มันไม่ร้อน แต่ข้าไม่ชอบกินแปลกๆ เหมือนกับกลิ่นแก๊สหุงข้าวในเมืองเลยว่ะ เขี้ยวแก้วยังคงนิ่งเงียบไม่กล่าวสิ่งใดออกมา เขาเป็นคนอ่านหนังสือมาเยอะ รู้ว่าป่าที่รกทึบมีใบไม้ร่วงทับถมเป็นเวลานานๆ อากาศที่อับชื้นไม่มีแสงแดดส่องลงมา มีน้ำแค่พอแฉะๆ ก็จะทำให้ใบไม้เน่า แล้วเกิดเป็นแก๊สส่งกลิ่นเหม็น ผู้ที่สูดดมเข้าไปจะรู้สึกเหม็น และในขบวนนี้ลูกบ้านบางคนเวียนหัวจนต้องยกมือปิดจมูกเอาไว้ ข้าหายใจไม่ค่อยออกเลย ลูกบ้านคนหนึ่งร้องขึ้น ใบหน้าเริ่มซีด ทุกคนรู้ว่า กำลังจะเป็นเหมือนกันหมด เขี้ยวแก้วรีบบอกให้เปลี่ยนทิศทาง เดินให้ห่างจากธารน้ำ ไปในที่โล่งๆกว่านี้ แล้วเราจะหายใจสะดวกขึ้น แต่ทุกคนอ่อนล้าเกินไป ขาที่ก้าวสั่นระริก ไม่มีแรงที่จะขยับเดินอีกแล้ว กลิ่นแก๊สของใบไม้เน่า ทำให้ผู้ที่สูดกลิ่นเข้าไป รู้สึกเวียนหัว หน้ามืด ค่อยๆล้มลงทีละคน และในที่สุดขบวนผู้ติดตามค้นหานารี ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ ทุกคนนอนหมดสติที่พื้นโดยไม่ไหวติง กลิ่นหอมประหลาดปลุกให้เขี้ยวแก้ว รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา เขารู้ว่ากำลังนอนอยู่บนกองหญ้าที่นุ่มนิ่มไม่ระคายตัวแม้แต่น้อย ตื่นแล้วหรือ เสียงหวานปานระฆังแก้วดังขึ้น เขี้ยวแก้วเหลียวมองไปรอบๆกาย รู้ว่าที่นี่คือถ้ำแห่งหนึ่ง หินงอกหินย้อยสวยงาม ทอประกายระยิบระยับราวกับโรยด้วยกากเพชรเอาไว้ หญิงนางหนึ่งในชุดสีขาวบางเบา มีดอกกล้วยไม้พันรอบศีรษะ เดินเยื้องย่างเข้ามาหา กลิ่นหอมประหลาดทวีความรุนแรงมากขึ้น ที่นี่คือที่ไหนครับ เขี้ยวแก้ว ถามพร้อมกับมองตัวเอง หญิงนางนั้นหัวเราะเสียงใส ใบหน้าหวานยิ้มสดชื่น จนเห็นฟันสีขาว เรียงเป็นระเบียบ ราวกับมุก เจ้าคงไม่รู้หรอกว่าที่นี่คือที่ปลอดภัยที่สุด ในถ้ำหรือเปล่า ชายหนุ่มกวาดมองไปรอบๆตัวอีกครั้ง ก่อนจะถามออกไป หญิงสาวในชุดขาวพยักหน้ารับ แล้วเยื้องย่างก้าวเดินเข้ามาใกล้ๆ กลิ่นหอมประหลาดฟุ้งขึ้นมาอีกครั้ง เขี้ยวแก้วเผลอสูดเข้าไปด้วยความลืมตัว บัดนี้หลงไหลต่อสรรพสิ่งรอบตัว ใช่ ในถ้ำ แต่เป็นถ้ำที่วิเศษ มีแต่ความสุข ไร้สิ้นความทุกข์ แล้วพรรคพวกของผม หายไปไหนกันหมด พ่อผู้ใหญ่ พรานบุญ พรานบัว แล้วเพื่อนบ้านของผม เขาอยู่ที่ไหนกันครับ <laughs> หญิงสาวปิดปากหัวเราะ เธอน่ารัก แต่แฝงไปด้วยความลึกลับน่ากลัว โดยเฉพาะดวงตาคู่นั้น ทอประกายวับวาว ราวกับมีเพชรน้ำเอกฝังอยู่ภายใน สบตาครั้งใดรู้สึกปราบและอ่อนเปลี้ยสิ้นแรงไปในทันที ไม่ต้องห่วงหรอก พวกเขาสบายดีทุกคน ว่าแต่เจ้าเถอะ หิวไหม ข้ามีอาหารพิเศษสำหรับให้กิน แล้วจะมีกำลังวังชา นางเลื่อนถาดอาหารที่มีน้ำแดงๆมาให้ คงจะร้อนมาก เพราะไอที่พวยพุ่งขึ้นมานั้น เมื่อปะทะใบหน้า เขี้ยวแก้วรู้สึกร้อนเผาจนต้องผงะ ถอยหลังด้วยความกลัว อาจจะมียาพิษร้ายแรงผสมอยู่ด้วยก็ได้ ผมไม่กิน เอาออกไปเดี๋ยวนี้ ใบหน้าสาวสวยเมื่อครู่ เปลี่ยนเป็นบึ้งตึงทันที ดวงตาสองข้างวาวโรด คล้ายดังมีกระแสอะไรบางอย่าง แต่เจ้าต้องกิน และกินเดี๋ยวนี้ด้วย ไม่ คุณอย่าบังคับผมเลย ผมไม่กิน ไม่ได้ เจ้าเข้ามาในดินแดนของข้าแล้ว เจ้าต้องกิน เร็วเข้า บริวารของข้า ช่วยกันจับมันเดี๋ยวนี้ ผู้หญิงหลายคนกรูเข้ามาจับเขี้ยวแก้ว ร่างใหญ่กำยำดิ้นรน ร้องลั่น เมื่อน้ำแดงๆกำลังเทลงมา เป้าหมายคือปากของเขา ซึ่งถูกจับบีบให้อ้าออก ด้วยพละกำลังมหาศาล คุณพระช่วย มือผู้หญิงเหล่านั้น ทำไมมันแข็งยิ่งกว่าคีมเหล็กซะอีก เขี้ยวแก้วหวาดกลัวสุดขีด ดิ้นรนไปมา เพื่อให้หลุดพ้นจากพันธนาการ แต่ยิ่งดิ้นเท่าไหร่ กลับมีความรู้สึกว่าถูกจับกดให้แน่นยิ่งกว่าเดิม จนแทบขยับเขยื้อนเนื้อตัวไม่ได้ ช่วยด้วย ช่วยผมด้วยครับ เขาตะโกนร้องเสียงดัง ภาพทั้งหลายหายวับไปกับตา ลมเย็นๆพัดผ่าน เขาสูดหายใจเต็มที่ และมีความรู้สึกว่าสดชื่นขึ้นกว่าเดิม เขี้ยวแก้ว ลืมตาลุกขึ้น มองไปรอบๆตัว เห็นทุกคนยังนอนหลับอยู่กับที่ ชายหนุ่มเดินโผเพไปที่ร่างผู้ใหญ่นาค เขายังคงหลับไหล ส่วนของศีรษะซึ่งมีเส้นผมงอกประปรายพาดลงกับรากไม้ เราฝันไปหรือนี่ แล้วกลิ่นแก๊สเมื่อคู่มันหายไปไหนหมด พ่อผู้ใหญ่ ชายหนุ่มจับร่างผู้ใหญ่นาคเขย่าไปมา ครู่เดียว แกลืมตาขึ้น เขี้ยวแก้วดีใจที่ผู้ใหญ่นาคไม่เป็นอะไร ทั้งสองช่วยกันปลุกเพื่อนบ้านให้ตื่น จนครบทุกคน เราเป็นอะไรไป จูๆหน้ามืดวูบไปเลย ก็คงเป็นลม เพราะกลิ่นใบไม้เน่านั่นละ เอาเป็นว่าพวกเราพักจนมีแรง แล้วเดินทางต่อเถอะ หิวหรือเปล่าล่ะ จะได้กินอาหารกัน ปลาย่างเอาไว้ก็ยังเหลือนะ พลานบุญถามทุกคน แต่ไม่มีใครหิว นอกเสียจากกระหายน้ำเท่านั้น กินน้ำที่มีไข่ยุงก้นป่อง เราจะเป็นไข้มาลาเรียหรือเปล่าวะ ลูกบ้านคนหนึ่งถาม เขี้ยวแก้วได้ยินดังนั้น หัวเราะออกมาเบาๆ ทุกคนมองเขาเป็นตาเดียวกัน อยากรู้ว่าทำไมถึงหัวเราะ ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องน่าขันแม้แต่นิดเดียว ชายหนุ่มจึงแจ้งให้ทุกคนฟังเท่าที่รู้มาจากหนังสือ ไม่เป็นไรหรอกนะเราจะเป็นไข้มาลาเรีย ได้ก็ต่อเมื่อถูกยุงก้นป่อง ตัวที่มีเชื้อไข้มากัดเราเท่านั้น แต่น้ำมันยังขุ่นอยู่เลย ข้ากินไม่ลงหรอก เขี้ยวแก้วเป็นคนมีน้ำใจ มีอะไรมักจะแบ่งปันให้เพื่อนเสมอ จึงยื่นกระบอกไม้ไผ่ ซึ่งภายในบรรจุน้ำเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืน และส่งให้เพื่อนบ้านคนนั้นดื่ม เอานี่ไปแบ่งกันกินก็แล้วกันนะ ค่อยๆกิน มันมีแค่นี้แหละครับ พรานบัวตบบ่าชายหนุ่มเสียงดังปาก แม้ว่าออมแรง แต่ก็ทำให้บ่าทรุดเอียงไปได้เหมือนกัน เขี้ยวแก้วมองหน้าพรานฝึกหัดด้วยความสงสัย เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงตบบ่าเขา ถ้าเป็นคนอื่นคงโกรธจนหน้าเขียวหน้าแดงไปแล้ว เอ็งนี่รอบคอบ อนาคตต้องเป็นพรานใหญ่ในป่าแถบนี้แน่ เห็นทีว่าข้าต้องขอเป็นลูกศิษย์ของเอ็งบ้างแล้วล่ะ ผมคงสู้พรานบัวไม่ได้หรอกครับ พรานบัวเก่งเท่ากับพรานบุญแล้ว ไม่หรอก พรานบุญน่ะ เปรียบเหมือนเจ้าพ่อพราน แต่ข้าเหมือนลูกน้อง คอยติดสอยห้อยตามเท่านั้นเอง เอ๊ะ พรานบัวร้องเสียงดัง ดวงตาเบิกกว้าง เมื่อเห็นบางสิ่งบางอย่าง ทุกคนต่างมองหน้าพรานหนุ่มด้วยความประหลาดใจ เพราะรู้ว่าแต่ละครั้งที่เขาทำเสียงประหลาด หรือแสดงอาการสงสัย มักจะมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น เอ็งเป็นอะไรวะ ร้องเสียเสียงดังเลย ก็นั่นไง ช่อกล้วยไม้ใคร ใครเอามาวางไว้ตั้งหลายช่อแน่ น้ำเสียงรนรนบ่งบอกถึงอาการตื่นตกใจ ต่อช่อกล้วยไม้ที่วางเรียงรายอยู่ในตำแหน่งตรงที่เขี้ยวแก้วนอน ชายหนุ่มถึงกับขนลุกซู่ มองไปที่กล้วยไม้ สีสวยกลิ่นหอม แต่ละช่อถักโค้งเป็นวงจรดเข้าหากันสำหรับประดับบนศีรษะ ซึ่งเหมือนกับของผู้หญิงในฝันของเขา แล้วกล้วยไม้เหล่านี้มาวางอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เขี้ยวแก้ว เอื้อมมือสั่นระริกจะหยิบขึ้นมา แต่พรานบุญร้องห้ามเสียงดัง อย่านะเขี้ยวแก้ว อย่าจับเป็นอันขาด เรารีบออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเถอะ ท่าทางพรานบุญเหมือนหวาดกลัวอะไรบางอย่าง ไม่มีใครกล้าปริปากถาม หรือพูดอะไร ได้แต่เดินจ้ำอ้าว ไปข้างหน้าอย่างเร่งรีบ เขี้ยวแก้วใจเต้นแรง นึกถึงแต่ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น พรานบุญอาจรู้อะไรดีๆก็ได้ ไม่เช่นนั้นคงไม่สั่งห้ามให้ทุกคนออกไปโดยเร็ว ระหว่างการเดินทางด้วยความยากลำบาก ฝนก็ยังคงปลอยเม็ดลงมาเบาๆเช่นเดิม เมื่อเดินมาสักพัก พรานบุญนั่งลงที่โคนต้นไม้ใหญ่ ความชื้นแฉะทำให้มีวัชพืชเล็กๆ ขึ้นเกาะพราวเต็มลำต้น เป็นภาพที่ชวนมอง แต่เขี้ยวแก้วเหนื่อยเกินไปที่จะชื่นชมกับความงามตามธรรมชาติ เมื่อครู่เร่งเดินเสียจนหอบ โดยไม่มีการหยุดพักแต่อย่างใด พรานบุญ ผมมีเรื่องจะถามครับ พรานบุญมองเขี้ยวแก้วด้วยความสงสัย ท่าทางเมื่อยล้าของผู้ชำนาญไพรทำให้ชายหนุ่มไม่แน่ใจว่าจะพูดดีหรือไม่ ว่าไงก็เรื่องกล้วยไม้นั่น เวลานี้เขี้ยวแก้วมีแต่ความสงสัย อยากรู้เหลือเกินว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมพรานบุญจึงห้ามไม่ให้เขาจับวงกล้วยไม้นั่น และให้ทุกคนหนีออกมาจากที่ตรงนั้นโดยเร็ว ความไม่ชอบมาพากลในส่วนตรงนี้ กลายเป็นข้อกังขาที่ต้องหาคำตอบโดยเร็วที่สุด เช่นเดียวกับพรานบุญ มองเขาด้วยสายตาไม่พอใจ นี่เองยังไม่ลืมมันอีกหรือ ก็มันแปลกมาก ผมอยากเล่าให้พรานบุญฟังว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนที่ผมสลบอยู่น่ะ เออ ผมได้ฝันว่าเจอผู้หญิงคนหนึ่ง เธออยู่ในถ้ำแล้วเอาวงกล้วยไม้เหมือนที่เราเห็นคาดลงบนหัว เธอบังคับให้ผมดื่มน้ำสีแดงๆ เหมือนอย่างกับเลือดแน่ ทันทีที่เขี้ยวแก้วเล่าจบ พรานบุญถอนใจดังเฮือก หน้าเครียดขรึม ในตามีแววกังวลใจ อย่างชัดเจน เอ็งเจอดีเข้าแล้ว ใบหน้าหนุ่มบ้านป่าซีดเผือด ใจวูบหักหาย รู้แล้วว่าจะต้องมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับตนเอง แต่ไม่รู้ว่ามันจะร้ายแรงแค่ไหน หรือว่าเขากำลังถูกอาถรรพ์ของป่าเข้าสิงสู่ จึงถามพรานบุญด้วยเสียงอ่อนอ่อย เจอดี พรานบุญผมเจออะไรหรือ ก็นางไม้น่ะสิ ดีที่เองเอาตัวรอดมาได้ นี่ถ้าเองหยิบกล้วยไม้ช่อนั้นขึ้นมาแล้วก็ เกิดเรื่องใหญ่เชียวนะเอง นางไม้จะทำอะไรผมหรือ ก็จะเอาเองไปเป็นบริวารน่ะสิ ป่าแถบนั้นที่เราผ่านมันน่ะ นางไม้เยอะ ล้วนแต่ทำภาพลวงตา ให้เราเห็นเป็นภาพประหลาดประหลาดได้ เองระวังตัวเอาไว้ให้ดีเถอะ แต่เราผ่านมาแล้วนี่ครับ ถ้าเองยังไม่ลืมช่อกล้วยไม้นั่น มันก็ยังคงตามเองตลอดเวลานั่นละวะ เขี้ยวแก้วได้รับรู้ดังนั้น ถึงกับขนลุกขึ้นมาโดยไม่รู้สาเหตุ เกิดความหวาดกลัวจนเนื้อตัวสั่น เรื่องสิ่งเร้นลับที่มองไม่เห็นตัว น่ากลัวไม่น้อย เขาจะต้องหาทางหนีจากสิ่งชั่วร้ายนี้ให้ได้ แม้ว่าจะยากลำบากสักแค่ไหนก็ตาม ผมจะทำยังไงดีครับ ทางที่ดี เอ็งต้องนั่งสมาธิ ทำจิตให้สงบ ไม่อย่างนั้นล่ะก็จะถูกเล่นงานจนคางเหลืองเชียวละ เอานี่ข้าให้เอ็งเอาไว้ป้องกันตัว ในยามคับขัน มันอาจจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาก็ได้วะ พรานบุญล้วงเอาสิ่งหนึ่งขึ้นมา แล้วสวมคอให้เขี้ยวแก้ว เพียงแค่สัมผัสเขารู้สึกถึงความอบอุ่นอย่างประหลาด จนต้องยกขึ้นมาพนมกับมือ แล้วจรดขึ้นเหนือศีรษะ อะไรครับพรานบุญ ลูกประคำเล็ก ปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว สิ่งนี้จะช่วยป้องกันอันตรายจากสิ่งเร้นลับ แต่ถ้าจิตเองอ่อน ย่อมตกอยู่ในอำนาจของผู้อื่น สิ่งนี้คงไม่สามารถคุ้มครองเองได้หรอกวะ ผมขอบคุณพรานบุญมากครับ แล้วคนอื่นๆล่ะ ไม่หรอก นางไม้เลือกเองแล้ว คนอื่นมันไม่เอา ขนบนตัวพร้อมใจกันลุกพรึบขึ้นมาอีกแล้ว เขี้ยวแก้วเกิดอาการสั่น ใจประหม่าด้วยความกลัว รีบยกมือพนมไหว้รอบๆ หวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยคุ้มครอง ให้รอดพ้นจากอำนาจเร้นลับที่มองไม่เห็นตัว ซึ่งเขาเชื่อว่าในเมื่อทำดีจะต้องได้รับความคุ้มครอง ให้รอดพ้นจากอันตราย ในรูปแบบต่างๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่นี้ช่วยลูกช้างด้วยเถิด ลูกช้างยังอยากมีชีวิตอยู่ เอ็งต้องนั่งสมาธิถึงจะเลิกคิดถึงกล้วยไม้นั่น ต่อให้เอ็งกราบกรานมากแค่ไหนก็ตาม ก็ไม่สามารถช่วยเอ็งได้หรอกวะ เอาเถอะครับ ถ้าหากว่ามันจะหมดบุญแค่นี้ ผมก็ยอมละครับ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ดึกมากแล้ว น้ำค้างลงเย็นเฉียบ ทุกคนยึดเอาต้นไม้ใหญ่เป็นที่นอน เขี้ยวแก้ว นั่งหลับตาบนคาคบไม้ สรรพสิ่งรอบกายเงียบสงบ เหมือนกับหลีดริ่งเรไร ในที่แห่งนี้พร้อมใจกันหลับนอน ขณะที่ชายหนุ่มกำลังทำสมาธิให้นิ่งอยู่นั้น ในมโนสำนึกได้เห็นผู้หญิงที่คุ้นหน้ากำลังยิ้มให้ เธอสวย นวลละออไปทั้งตัวบนศีรษะงามได้รูป มีช่อกล้วยไม้สีสวย กลิ่นหอม ประดับเอาไว้ นางกวักมือเรียกเขา แล้วยิ้มให้ เขี้ยวแก้ว ลงมาข้างล่างนี่เธอ ข้ามีเรื่องที่จะคุยกับเจ้า เสียงนั้นหวานเจ้ยแจ้ว ซึ่งสอดแทรกเบียดเข้าไปในความรู้สึก ชายหนุ่มพยายามสลัดภาพเหล่านั้นออกไป แต่หญิงนางนั้นยังคงยิ้มและจ้องมองมาที่เขาตลอดเวลา ลงมาเถอะ ข้าอยากพูดคุยกับเจ้า ข้าจะพาเจ้าไปอยู่ยังแดนสวง ที่มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ ลงมาเถอะ นางออดอ้อนว้าวอนด้วยเสียงละห้อยโหย เขี้ยวแก้วสะดุ้งลืมตาขึ้น มองลงไปข้างล่าง ท่ามกลางแสงจันทร์สลัว เขาเห็นผู้หญิงคนเดิม ยิ้มให้ ลงมาสิ ดวงตาวาวโรจน์ที่จ้องมานั้น ทำให้ชายหนุ่มสะดุ้ง จิตใจไปรวมอยู่กับที่ผู้หญิงคนนั้นจนหมด เขาค่อยๆไต่ลงมาจากต้นไม้ใหญ่ แล้วเดินเข้าไปหา บัดนี้เขายืนใกล้นางแค่เพียงคืบเดียวเท่านั้น เจ้าจะต้องไปอยู่กับข้า เจ้าจะต้องไปเดี๋ยวนี้ ไปกับคุณน่ะเหรอครับ ใช่ ไปอยู่ด้วยกันณดินแดนอันไกลโพ้นที่ไม่มีความเจ็บปวด ร้อนหนาว แม้กระทั่งความหิวโหย ไปกันเถอะ ไปอยู่ที่นั่น แล้วเจ้าจะมีความสุข จงหลับตาเดี๋ยวนี้ แล้วข้าจะพาเจ้าไป หลับตาเสียสิ ความรู้สึกในเวลานั้น ทั้งมึนและเบลอ เขี้ยวแก้วค่อยๆหลับตา และรู้สึกว่ามีไอความเย็นเคลื่อนเข้าหาตัว จนหนาวสั่น แต่แล้ว เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดดังกึกก้อง จนแสบแก้วหู เขี้ยวแก้วสะดุ้งสุดตัว ตื่นจากภวังค์แห่งความสุขทันที เกิดอะไรขึ้น ใครมาร้องอะไรแถวนี้ เขาถามตัวเอง ทั้งที่สมองมึนงง ในตาพร่ามัว แต่ยังเห็นพรานบุญ พรานบัว ผู้ใหญ่นาค และลูกบ้าน ทุกคนพากันลงมาจากต้นไม้ แล้วตรงเข้ามาจับร่างเขาเอาไว้ เสียงใครบางคนถามขึ้น เขี้ยวแก้ว เอ็งเป็นอะไร เมื่อคู่เสียงอะไรมันร้อง พรานบุญถามด้วยเสียงรนๆ เพราะเห็นเขี้ยวแก้ว ยังคงยืนนิ่ง เหมือนไม่รู้สึกรู้สาแต่อย่างใด